ดราม่ายังไม่จบฮะ หลังจากที่หนัง SUPERMAN ภาคไทยได้เข้าฉายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กระแสก็โจมตีเอมอย่างหนักหน่วง แต่เดิมใน ไอ จี ของเอมเองก็มีคนมาด่าเยอะพออยู่แล้ว ตอนนี้ยิ่งหนัก แต่ละรูปที่โพสต์เนี่ยก็จะมีคนพูดถึงเรื่องเสียงพากย์ คอมเมนต์วิจารณ์แบบสร้างสรรค์ก็มี คอมเมนต์ด่าก็มี ผมมองว่าเราควรวิจารณ์ในแง่ผลงานของเขาดีกว่าว่ามันไม่ดีอย่างไร ต้องปรับปรุงตรงไหนถึงมันจะแก้ไขความรู้สึกที่เสียไปไม่ได้ แต่อย่างน้อยก็ควรอยู่ในขอบเขต บางคอมเมนต์ก็ด่าพ่อล่อแม่เขา ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับผลงานการพากย์ของเขาเลย จนตอนเนี้ยได้มีหลายคอมเมนต์ก็เริ่มที่จะล้ำเส้นเขามากแล้ว เอมเคยให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ไว้ว่าชอบหรือไม่ชอบเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณเลย สามารถวิจารณ์ได้เขายอมรับได้ ขอแค่มันไม่ทำร้ายคนอื่นเป็นพอตอนนี้เอมก็ยังไม่ได้ตอบกับชาวเน็ตแต่อย่างใดลงรูปลงสตอรี่ปกติทั่วไป จนมีคนตั้งคำถามว่า SUPERMAN เข้าฉายแล้ว ไม่คิดที่จะชวนคนไปดูหน่อยเหรอ ลงผลงานอื่นๆแต่เลี่ยงลงเกี่ยวกับ SUPERMAN จนมีบางท่านแนะนำว่าทางออกที่ดีที่สุดในตอนนี้คงต้องออกมาขอโทษ ถึงมันจะแก้ไขอะไรไม่ได้ แต่อย่างน้อยคนจะได้รับรู้ว่าคุณยอมรับความผิดพลาดของตัวเองแล้วไม่ใช่เงียบหาย เหมือนไม่แคร์ว่าใครจะรู้สึกอย่างไร จนตอนนี้ไม่ว่าเพจหนังเพจกีฬาเพจข่าวอะไรก็ตามแต่เนี่ย มักก็จะเอาประโยคที่เอมพูดเนี่ยมาล้อเป็นมีมตลกตลก จนคุณตะนารากรผู้ประกาศข่าวชื่อดังเนี่ยถึงกับต้องออกมาโพสต์เรื่องราวเหล่านี้ว่าดราม่าเสียงพากย์ SUPERMAN เอม สรรเพชญ์ลูกชายของพี่ดู๋สัญญาได้รับเลือกให้พากย์เป็น SUPERMAN เวอร์ชั่นล่าสุด ซึ่งก็ถือเป็นโอกาสที่ดีมากสำหรับนักแสดงหน้าใหม่ แต่ปรากฏว่ามีเสียงวิจารณ์ในแง่ลบหนักมาก บางก็ว่าได้งานเพราะเป็นลูกคนดัง บางก็ว่าเสียงไม่เหมาะสมกับบทบาท SUPERMAN บางคนก็วิจารณ์หนักถึงขนาดว่าฟังไม่รู้เรื่องว่าพูดว่าอะไร เอาจริงนะสำหรับฉันเวลาดูหนังต่างประเทศ ฉันเลือกดูแบบซาวด์แทร็กและอ่านซับไตเติลภาษาไทยได้อรรถรสมากกว่า บังเอิญว่าเมื่อสองอาทิตย์ก่อนได้โทรหาพี่ดู เลยได้รู้ว่าพี่ดูเครียดกับเรื่องนี้มาก ฉันก็ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงก็ขอให้ชาวโซเชียลช่วยปราณีกับลูกชายพี่ดูด้วยละกัน ดูทรงอาดูแกก็คงจะเครียดแหละฮะ เพราะว่าลูกชายเพิ่งเข้าสู่วงการได้ไม่นาน ก็โดนด่าซะแล้วนะครับ โดนดราม่าหนักขนาดนี้ แต่ที่คุณตาโพสต์บอกว่าโทรไปหาอาดูเมื่อสองสัปดาห์ก่อนนะครับ ก็แสดงว่าเป็นในช่วงที่เขาเพิ่งประกาศว่าเอมเนี่ยพากย์เป็น SUPERMAN แกเครียดตั้งแต่ตอนนั้นฮะ แล้ววันนี้หนังเข้าแล้วแกจะไม่เครียดหนักกว่าเดิมเหรอ ก็ตามนั้นฮะ อย่างที่บอกว่าเราควรวิจารณ์ในผลงานของเขาไม่ควรด่าบุพการี ไม่ว่าใครก็ตามนะฮะ เราไม่ชอบแบบไหนก็อย่าไปทำแบบนั้นเลย อย่างผมเนี่ย ผมไม่ชอบเสียงพากย์ไทยของเวอร์ชันนี้เลย มันไม่ลื่นไหล มันไม่เสนาะหู ผมก็จะพูดแค่ในส่วนผลงานของเอม ที่เอมพากย์ออกมา มีหลายคอมเมนต์มากนะฮะ ที่ผมได้ลบไปในช่องของผมเนี่ยแหละฮะ ด่าเขาว่าเป็น ไอ แอล จี บี ที คิว พลัส ต่างๆ นานาเนี่ย ผมก็ต้องไล่ลบบ้าง มันดูเป็นการเหยียดเพศเกินไป แต่คอมเมนต์ดีๆก็มีอยู่นะครับ มีมากเลยแหละ วิจารณ์ในเชิงสร้างสรรค์ ไม่ชอบเสียงพากย์อย่างไร บอกเล่าความรู้สึกต่างๆที่ไม่พอใจ อันนี้ผมถือว่าโอเค ถือเป็นการวิจารณ์ในผลงานของเขา ไม่ใช่ด่าเสียหายๆ ครั้งนี้ผมมองว่ามันน่าจะเป็นบทเรียนครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้สำหรับ Warner Brothers ไทยนะครับ กับผลของการเอาดารามาพากย์ รอดูเรื่องหน้าๆเลยฮะว่ายังจะทำอีกหรือเปล่านะครับ ถ้าเขาทำอีกเนี่ยก็แสดงว่าเขาไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยนอกจากการสร้างกระแส ตอนนี้คลิปเบื้องหลังของเอมเป็นบทสัมภาษณ์นะครับ ได้หายไปจากช่อง Warner Brothers ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่แน่ใจว่าวงในมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าถึงได้ลบ หรือว่ากระแสลบมันเยอะก็เลยลบวิดีโอโปรโมทออกก่อน กันคนเนี่ยไม่ไปดูหนังเรื่องนี้นะครับ ผมกำลังสงสัยว่ารถทัวร์เนี่ยมันควรจะไปจอดที่ใครกันแน่ แน่นอนว่าคนพากย์เนี่ยโดนแน่นอนอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติ ส่วนค่ายเนี่ยก็โดนอยู่แล้วฮะ เป็นเรื่องปกติเหมือนกันฮะ แล้วคนที่มาคุมการพากย์ล่ะ เมื่อเขาบอกว่าผ่านมาตรฐานสากลต่างๆนานาเนี่ย ผู้กำกับเสียงก็ควรเลือกช่วงที่ดีที่สุดที่เอมพากย์เนี่ย แต่ละประโยคในแต่ละประโยคเนี่ยออกมาเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในฉบับฉายโรงนะครับ ให้มันสื่อถึงอารมณ์ให้ดีมากที่สุด ให้มันไปกับตัวละครได้ แต่นี่บางประโยคฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่ชัดเจน เขาปล่อยผ่านมาได้อย่างไร อันนี้คือสิ่งที่สงสัยจริงๆนะครับ หรือนี่เป็นช่วงที่ดีที่สุดแล้ว ประโยคที่ดีที่สุดแล้วที่เอมพากย์ อย่างนั้นเหรอ โอ้โห อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เป็นการสงสัยแบบว่าส่วนตัวส่วนตัวเลยนะครับ ตอนนี้รายได้เปิดตัวของ SUPERMAN สองพันยี่สิบห้า ในไทยเนี่ย เก็บได้ไปเพียง สามสิบหก ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ สามสิบ กว่าล้านบาทอะ คือแบบว่าถ้ามันไม่มีดราม่าเรื่องพากย์ไทยเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะได้มากกว่านี้อีกนะครับ จนตอนนี้บางต่างจังหวัดบางพื้นที่เนี่ยเขาก็มีการเพิ่มรอบซาวด์แทร็กนะครับ เพื่อขยายขอบเขตการจำหน่ายตั๋วให้มันดูครอบคลุมมากขึ้น โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้แล้วกันนะครับ สำหรับในวันนี้ผมคงต้องเอ่ยคำว่าสวัสดีครับ